สำหรับตอนนี้ก็จะได้พูดถึงปฏิบทาของท่านผู้เฒ่าความจริงปฏิบทาของท่านผู้เฒ่าน,นี้ถ้าเราจะรับไปเป็นศึกษาเป็นเครื่องศึกษาสำหรับตัวเองไม่เตือนใจตัวเองก็ดีเหมือนกันเพราะว่าการปฏิบัติพระกรรมฐา,านเราก็ศึกษากันมาแล้วก็ไม่น่าจะพูดอะไรกันมากเอาแต่เพียงว่าขอย้อนหลังสักนิดหนึง่ง เพราะคืนที่แล้วก่อนนั้นในปรากฏมีตอนหนึ่งที่ท่านบอกว่า,เ,าเมื่อขณะที่ปฏิบัติไปนั่นก็จิตรู้สึกว่าเข้าสู่ระดับดีแต่ว่าตอนนั้นก็มีคนคนหนึ่งถือมีดมาสองเล่มลก็ส่งให้ท่านหนึ่งเล่มแล้วเ็าถือหนึ่งเล่มแล้วก็ท้าเข้มาฟันกันท่านก็บอกว่าท่านไม่สู้ ไม่ใหญ่จะฟันก็ฝันจะฆ่าก็ฆ่าแล้วท่านบนนั้นก็บอกว่าเวลานี้เราพบพระอาหาเข้าแล้วกระโดดพระอาหารได้งานคนแล้วในตอนนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพึงสำเนกว่าให้ดีว่าในตอนนั้นท่านเพิ่งมีจิตเข้าถึงพรโซดาขั้นเอกพิชีเท่านั้น แต่ว่ามีภาพปรากฏอย่างนั้นว่ามีคนมาท้าสู้กันแล้วท่านไม่สู้เมื่อท่านไม่สู้เขาบอกว่าเราโดนพระอรหันเล่งงานเขาแล้วที่ตอนนี้ระบรรดาท่านหลายการปฏิบัติของท่านก็เพิ่งมีการละมัตะวังภาพหลอกภาพหลอนที่เรียกกันว่าอุปาทานถ้าอะไรจัดว่าเป็นมายก็ถือว่าเป็นเทวปุตมานแต่ว่าเทวปุตมานก็ไม่ได้ บางทีก็ไม่ใช่ใครเป็นครูบาอาจารย์เองท่านอออาจจะมาลลงใจเราครูบาอาจารย์นในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นข้าเรียเจ้าดูที่ว่าเราจะหลงหรือไม่หลงคนเราที่เสียนะ่ะเสียซะตอนนี้มีมากบางทีเจริญพระกรรมฐานเห็นภาพลอยในขั้นจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ เห็นภาพนั้นนิดเห็นภาพนี้หน่อยก็คิดว่าตัววิเศษไปแล้วแต่ความจริงนั่นยังไม่ได้ขึ้นปฐมปีที่หนึ่งในพระพุทธศาสนาและน,นี้ก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่น่าหวั่นไหวมากตัว,วท่านเองก็มีจิตสงบสงัดสามารถจะปิดชีวิตทิ้งได้ไม่ยอมเสียไม่ไม่ไม,ไม่เรียกว่าไม่ยอมต่อสู้กับเขาจะยอมตายดีกว่า <c oughs> อารมณ์อย่างน,นี้ก็น่าจะเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์แต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้นแทนที่จะเป็นอารมณ์พระอรหันต์ก็กลับกลายเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันท่านเอกวิธีเท่านั้นเรานนั้นว่ากําลังใจส่วนนี้เวลาที่ท่นา,ทานปฏิบัติเปกรรมฐานให้นึกว่าเสมอว่าตน,นาโจทยาตาน,นัง เราโทษโทยความผิดคิดว่าเรายังไม่ดีไว้เสมอเสมอ,สมอนั่นแหละเป็นการสมควรหากว่าท่านคิดว่าตัวท่านดีเมื่อไรก็ชื่อว่าเวลานั้นข้าท่านเท่าถึงความเลวแล้วแต่หากว่ามีความหลงในความรู้สึกคิดว่าเวลานั้นตนเป็นอาหารหันต์ตามเสียงนั้นความดีก็จะไม่ก้าวขึ้นไปอย่างดีที่สุดก็อยู่ขั้นตรโสดาบันเอกวิชี าเราถึงนั่นนะถ้าเราไม่ถึงนั่นเราก็เสร็จเลยไม่ต้องได้ดีกันวันนี้ก็มาคุยถึงบันทึกของท่านต่อไปท่านเขียนวว่าสกิทาคามีสกิทาคามีก็มีจิตเหมือนกันกับพระโสดาบันท่านเอเซวิชีแต่ถ้าว่ากิเลสทั้งหลายเบานิดหน่อย นี่ถ้าบันทึกไปะย,ะยอป่อๆเาเท่านี้เป็นคำอธิบายมีกนิดหน่อยคือว่าเป็นคำอธิบายไม่มากเพราะอาจจะขยายไปสักหน่อยก็ได้หรือว่าท่านกล่าวบอกว่าในขณะที่ได้รับคำพยากรณ์ว่าเวลานี้พระโสดาบันขั้นเอกวิชีของเธอเต็มแล้วในขณะนั้น ที่ขณะนี้ชีวจิตของเธอเข้าถึงพระขัน้นพระสิกขาคามี <c oughs> ตอนนี้ท่านกำลังนั่งพิจารณาอารมณ์จิตของท่าน <c oughs> ว่าตามคําที่กล่าวว่าท่านถึงพระสิกข,ขาคามีอารมณ์จิตมันเป็นยังไงเราได้ว่ากําลังใจที่คุมนานในจริยาวัดทั้งหมดไม่พลาดลังเพื่อตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง รวมทั้งหลับเอาแค่ตื่นถ้านาใดาที่ยังเตื่นอยู่อารมณ์จิตของท่านไม่ยอมทิ้งอภิญญาพละสมาบัติคือตอนเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาทำสมาธิเต็มที่ตามอารมณ์ที่อยาพึงทำได้แล้วก็รักษากำลังใจไว้ในด้านอภิญญาสมาบัติคือไม่ยอมทิ้งอารมณ์อภิญญาสมาบัติ แล้วก็รักษาผลคำว่มมารักษาพิญญา,ามและสถมีพระสมบัตินั่นหมายถึงว่าการเข้าถึงความเป็นพระอาาริยเจ้าแล้ว <c oughs> ถ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปคำว่าสมาบัติทั้งหมดเรียกว่าพระสมาบัติถ้ามีพิญญาครอบก็เรียกว่าพิญญาพรรสมบัติ เป็นอนุนวาเข้าสมาบัติตามผลที่พึงได้ความเป็นประโสดาบันของท่านแล้วก็มีอภิญญาคคบจิตตัวนี้ถ้าอยากส่งไว้เต็มที่ในเวลาเช้ามืดในเวลาที่เดินไปทมบตัตจิตก็จะส่งอยู่ในขั้นปฐมฌานหรือว่าโทติทยฌานอย่างเ็วที่จะเสลอไปบ้างก็ตั้งอยู่ในอุปจาระฌาน ดืวชีวิตทั้งชีวิตของท่านนับตั้งแต่เข้าเจริญพระกรมรมฐานจิตทุกขณะจิตจะไม่ยอมยทิ้งอย่างต่ำที่สุดจะทรงอยู่แค่อุปจาระสมาธิหรืออุปจาระฌานตลอดมานี่ข้อนี้ของมรดาท่านทั้งหลายผู้ศึกษาพระกรรมฐานสนใจให้มากเมื่อสนใจแล้วก็พยายามทำตามด้วยการทำตามแบบนี้ก็จะเป็นผลดีที่ทั้งท่านหลายเอง มาว่ากันถึงอารมณ์ในขณะที่ท่านเข้าถึงอุปจารสมาธิเ,เขาโทษสกิทาคามีตอนนี้ท่านเขียนไว้หน่อยเดียวว่าสกิทาคามีนี่ <c oughs> มีอารมณ์ในด้านกรรมราคะมันด้านจริงๆอารมณ์ในโลภะความโลภไม่มีคิดอย่างเดียวว่าทรัพย์สินเท่าที่จะพึงมีอยู่ เราจะทำทรัพย์สินทั้งหมดให้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์คืเอ,อเป็นประโยชน์ในด้านพระพุทธศาสนานด้วยเป็นประโยชน์ในการสงเคราะห์ด้วยเีว่าทำกันให้หมดทุกอย่างเท่าที่มันจะพึงทำได้การเก็บเงินไว้ไม่มีทรัพย์สินใดๆทั้งหมดที่มีอโยชนแจกจ่ายหมดเอาเหลือไว้แต่พอใช้ ของดีที่มีอยู่ไม่เก็บไว้ใช้ทำบุญหมดนีดูทั้งอารมณ์อข,อออของพระสูนาาบัญและอารมณ์ของพระสิทธาคามียินดีในการบริจาคทานเป็นปกติไม่อิ่มไม่เบื่อในการบำเพ็ญกุศลปรารถนาที่ทำจนตนให้มีอารมณ์สูงขึ้นไปกว่านั้น <c oughs> ฉะนั้นองค์รรสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจึงได้ห้ามการขอทรัพย์สินใน ในเด็กกลที่เรียกว่าสเสขาบ,บุคคลตามพระวิน,นัยถ้าไม่จําเป็นจริงๆท่านห้ามขอเด็กขาดฉะนั้นคําว่าขอทรัพย์สินกับใครก็ตามพิขุไม่ควรจะขอคำควิโุแปลเล้สองอย่างพิโุแปลว,ว,ว่าพู้ขอหนืว่าพิโุแปลว่าพู้เห็นภัยในสงสารการขอของพระจะต้องขอด้วยอาการดุษณีภาพ หมายความเฉยๆแต่เขาเห็นเขาสงสารเราเขาก็ให้เขาไม่สงสารก็แล้วไปอย่าไปรปบกวนชาวบ้านนี่กำลังใจในตอนนี้ของท่านดังกล่าวว่าในการมาราคะก็ดีโทสะก,ก็ดีมันหายไปหมด <c oughs> อารมณ์ก็ะทบไม่กระทบกันจังจาหน้าไม่มีความรู้สึกแต่ว่าในการบางครั้ง นานไม่ใช่ไม่ใช่วันหนึ่งหลายครั้งหลายหลายวันบางทีมีอารมณ์สงบสงัดอารมณ์พอใจในความสวยสดงดงามหรืออารมณ์กระทบที่ใครทําไม่พอใจมันก็เขึ้นจุขนาหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่าอ๋อ oh, เจ้านี่ยังอยู่ท่านี้มันก็หลบไปหายไปจิตก็โปรง่งไม่มีอารมณ์ติดใจต่อไปเห็นคนก็เหมือนจะเห็นแผ่นดิน เห็นคนก็มีสภาพมันเห็นซากศพเห็ุมันเห็นวัตถุต่างๆก็เห็นว่าเป็นของที่สําหรับโลกไม่มีค่าสําหรับเรามองดูร่างกายคิดว่าสภาวะร่างกายของเรามป็นซากศพพอมองดูร่างกายของเราทีไม่ว่าเจ้านี่เป็นศัตรูใหญ่เป็นปัจจัยนำมาเส่งความทุก อารมณ์ของพระสกิทาคามีเป็นอย่างนี้จำไว้ให้ดีอารมณ์นี้ต้องส่งตัวไม่มีอะไรขังไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้เพราะว่าคําว่าพระอริยเจ้าอารมณ์ไม่เสื่อมลงมีแต่ดีขึ้น <c oughs> ท่านเขียนต่อไปขึ้นต้นว่าอนาคามีเพราะว่าอนาคายังมีโกรธแต่ไม่โก,กรธ ยังหวั่นไหวแต่ว่าเกลียดกรรมฟังให้ดีนะอาณาคามียังมีโกรธแต่ไม่พกโกรธยังหวั่นไหวแต่เกลียดกรรมคำว่าหวั่นไหวกือรมจะมีความไหวอยู่นิดหน่อยเมื่อกระทบความโกรธรู้ว่าความรู้ว่าที่เขาทําไม่พอเป็นที่ไม่พอใจเราแต่ว่าหล่นหายไปเลย คือไม,ไม่ไม่ติดอยู่กระทบนิดหนึ่งคําว่าปฏิฆะแปลว่าการกระทบกระทบแล้วเกิดความไม่พอใจให้ความไม่พอใจมันกระทบปับ๊บเกิดปุ๊บหายปับ๊บไปทันทีก็เหมือนก็ไม่มีความโกรธฉันว่ายังหวั่นไหวอยู่บ้างแต่ไหวนิดเดียวเหมือนกับลมพัดมาไม่ไหวปั๊บก็ส่งตัวหยุดนิ่ง นี่จัดเป็นสังขารุเรฆยา,ยานอย่างสูงท่านบอกว่าเกล้กรรมคำว่า,ากรรมมารมคือเกลอยกรรมระหว่างเพศเห็นเพื่อนระหว่างเพศเคยน่ารักเคยน่าใคร่น่าปรารถนาได้ความรู้สึกอย่างคราวนี้เห็นเพื่อนตามเพศคิดว่าเป็นศพในป่าช้า มองดูภายนอกเครื่องแต่งตัวภายผน้าไปเาไื่องหนังเลยไปเึงเนื้อเลยเข้าไปข้างในตับไยไส้ปอดเห็นโปร่งไปหมดว่าคนร่างคนทั้งคนเต็มไปด้วยความน่ารังเกียจเหมือนกับศพเท่าหมดความหวั่นไหวคือไม่มีความรู้สึกในความปรารถนาในกลามารม นั่นนี่ก็เห็นจะเป็นเรื่องคำคำของพุทธบยากรณ์ที่ดะกล่าวอย่างนี้นะว่าพระอนาคามียังมีโกรธแต่ไม่โผลโกรธคือโกรธหายทันทีอารมณ์ยังหวั่นไหวแต่เกิดตามผู้บทความหวั่นไหวจริงๆนั่นก็คือปะอรหันเท่านั้นนี่เป็นพระพุทธดีกาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ไดอกล่าวต่อไปว่าเธอก็มีความเพียรด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบควรระมัดระวังเธออาจจะถึงที่สุดภายในพรรษานี้ท่านจําได้ไหมว่าใน,นตอนก่อนโน้นท่านบอกว่าอีกสิบปีเสศษจ,จ,จะเห็นหน้าเห็นหลังแต่ต่อมาเมื่อมือความเพียรดีมีการทรงสติสัมปชัญญะดีทรงอารมณ์ดี ทรงอภิญญาพระสมมาบัตรเป็นปกติท่านลดลงมาบอกว่าในภาษานี้อาจจะสําเร็จก็ได้นี่เป็นนั้นว่าท่านก็กล่าวว่าขึ้นชื่อว่ามักผลเนื่องการปฏิบัติไม่มีใครสามารถจัพยากรได้ว่าจะบรรลุเมื่อไร่สําเร็จเมื่อไร่มันขึ้นอยู่กับความขยันและก็ขยันถูกต้องท่านกล่าวตอบว่าการพิจารณาขันของเธอทําถูกแล้ว การมุ่งละฉันทากับราคะคิดว่าไม่มีอะไรนั่นถูกแต่คนระวังแต่ว่าคนที่เจรนาระวังทวารทั้งหกซึ่งมีอารมณ์เกิดจากจักสุเป็นต้นคือหมายความว่าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นสัมผัสรส กายถูกต้องการสัมผัสอารมณ์ใจครื่คิดให้กล่าวต่อไปว่ามีอารมณ์เกิดจากสักสโ่เป็นต้นไว้ด้วย <c oughs> คิดไว้ว่าคิดไว้พิจารณาให้มากจะมีผลมหาศาลขณะนี้เธอได้เอกวิธีแล้วทำจิตให้ละเอียดเพื่อการล่วงต่อไป ท่านกล่าวตอบปที่นี้เป็นคําถามของท่านผู้เทากราบทูลถามว่าได้เข้าถึงความเป็นประสูดาบันเมื่อไร่ทงตอบว่าเข้าโคตรโคเมื่อบรรษาก่อนนี่ติดโคตรโคมาตั้งบรรษาเมื่อจิตมั่นในธรรมย่างเข้าโซนดาเมื่อเดือนสิบเอ็ดพรรษาก่อนนี่เป็นมาติด โคตรภูมาสามเดือนแต่ย่างเข้าโซดาบันที่เรียกว่าสตะกตงุงตั้งแต่พรรษาก่อนคือในสมัยที่ขณะเมื่อเธอมีพระนิพพานเป็นอารมณ์สมายความว่าในขณะที่เข้าถึงพระโสดาบันและโคตรโคนี้จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีหวังอะไรทั้งหมดจิตคิดว่าอย่างเดียวว่าต้องการพระนิพพาน เรื่องผลการตอบแทนในชาติปัจจุบันไม่มีอารมณ์จะพึงคิดทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนหรือสัตว์ก็ทำม่ได้ความเมตตาการที่จะปรารถนาตอบแทนว่าเราให้เขาแล้วเขาต้องให้เราเราชมเขาเขาต้องชมเราเขาช่วยเราเราช่วยเขาเขาต้องช่วยเราอันนี้ไม่มีทำแล้วก็ทำไปหวังผลิพานอย่างเดียวนั่นเป็นอารมณ์ที่เข้าถึงพระโสดาบัน ตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดปีที่พรรษาที่แล้วเธอจำได้ไหมนี่เป็นพระพุทธดีกาแล้วก็มีพระพุทธโอวาต่อไปถ้าโทษน้ำมูกมันไหลตอนนี้ท่านแปลนะท่านวงเล็บไปว่าเป็นพระโอวาทสุดท้ายเพื่อจบกิจแต่ตอนนี้ระวังให้ดีนะ จํำกันให้ดีท่านฟังกันไปแล้วก็เทียบเทียบถึงอารมณ์ของท่านด้วยพยายามมองดูอารมณ์ของท่านว่าเวลานี้จะลงเข้าขันท่านเข้าจุดไหนท่านกล่าวว่าทรงมอบทรงมอบให้ท่านมหาโมคคันลานะมาสอนอ๋อท่านตรวจว่าตอนนี้พระโมคคันลามาท่านตรวจว่าสมเด็จท่านมาบอกว่า ท่านมาเนี๋ยก่อนท่านบอกว่าสมเด็จได้โปรดว่าเนี๋ยก่อนขอภัยนะอ่านไม่ค่อยเข้าใจท่านเขียนว่าทรงมอบให้มหาบุคลานะมาสอนให้ท่านมหาบุคลานะก็กล่าวว่าสมเด็จให้มาบอกเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาอเวลาที่รับฟังที่พบก,กับมหาบุคลานะ เป็นเวลาเก้านาฬกาสามสิบนาทีนี่ท่าฟังไปแล้วก็ดูวันเวลาของท่านดยนะความจริงท่านผูนี้เป็นสุนพระไม่ว่างตื่นขึ้นเช้าที่วานทีหกโมงเช้าแขกก็มาแล้วนั่งคุยกันสนทนาไปเมืองไปคูมาจะมีเวลาบ้างก็เล็กน้อยเวลาไหนที่ว่างก็ใช้เวลาสถานที่ที่รับแขกนั่นแหละ นั่งบ้างนอนบ้างเอนบ้างไม่ตั้งท่าขัดสมาธิก็คนเห็นการนั่งขัดสมาธิให้คนเห็นเป็นอุปกิเลสอย่าไปทานะอย่าไปทําเขา้าในเมื่อพระพุทธเจ้าว่าอะไรไม่ดีจงอย่าไปทําถ้าสงสัยก็ไปดูในอุทมปริกาสโสรอัน,นั้นมีเวเรียบร้อยแล้วว่าอะไรที่เป็นอุปกิเลสที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าทรงตำหนิว่าไม่ดีอย่าทํา ไปนั้นว่าเวลาลรับแขกแขกผ่านไปนิดหน่อยเื่าแขกว่างนิดก็นั่งเองกายตามสบายบายให้คนอื่นจับไม่ได้ว่าจเจริญพระกรรมฐานเวลาเก้านาฬิกาสาสิบนาทีพบพระมหามคคลาที่ได้เขียนไว้เลยไปวันหนึ่งหนึ่งให้กําหนดใจลงไปในความไม่มีของขันห้าจำให้ดีนะ พระโมคคัลลามาสอขนขั้นสุดว่าจงกจาหนดใจไปว่าในความว่าไม่มีของขันห้าที่ว่าไอาขันห้าเนี่ยมันไม่มีมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามีแล้วมันก็เหมือนว่าไม่มีคือไม่สนใจในมันเสียเลยและก็ทุกสิ่งทั้งหมดให้เป็นเอกขตารมหมายความว่าขันห้าก็ดีว่าโทท่าทัน่างงื่นก็ดี มีความรู้สึกว่ามันไม่มีสำหรับเราคำว่าให้เป็นเอกคตารมคืออารมณ์นี้ทรงอยู่ตลอดเวลาเป็นหนึ่งไม่มีอารมณ์ที่สองมีอารมณ์ที่เข้าใจว่ามีนะไม่มีแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีสำหรับเราคือขั้นห้าในแด่ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลเองก็ดี วัาถทธท่าท e ันหลายในโลกก็ดีไม่มีสําหรับเราอารมณ์ทรงอย่างนี้ให้เป็นปกติเรียกกันว่าเอกคตารมนี่ถ้าจะหันเข้าไปดูจริงๆในมหาปฏิปฐานที่เราฟังกันมาแล้วก็เหมือนกันเกือถ้ตไม่ได้สอนเกินอะไรจำไปเลยเว้นไว้แต่ว่าเราจะใช้อารมณ์ถูกแล้วไม่ถูกเท่านั้นเป็นนันว่าวิชาความรู้ของพวกเราเนี่ยเลยเถิดท่วม เดือท่วมเลยทิศไปไหนไหนแต่ว่าจะรู้จักใช้หรือไม่รู้จักใช้เท่านั้นบางทีก็อย่างเมาในยศถาบรรดาศักดิ์เมาในลับเมาในรูปเสียงกลิ่นรสเมาในความโกรธเมาในขันหา้านี่รปณว่าถ้ายังเมาอยู่อย่างนี้แสดงพวกเรายังเลวขนาดหนักไม่ใช่เลวขนาดเบาแล้วก็ท่านบอกว่าให้เพ่งอารมณ์ อันยพ่งเกิดจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัสเจออะไรทุกอย่างทั้งหมดตาเห็นรูปหูฟังเสียงเ่ยได้ยินเสียงเนีได้มูกได้สัมผัสกลิ่นล่้สัมผัสรสกายสัมผัสอารมณ์ใจถ้าว่าทั้งหมดว่าเป็นรูปเอ๊ท่านเยาะแบบนี้ผมอ่านไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งหมดว่าเป็นรูปแล้วก็ละว่าเป็นรูปเป็นเสียงแล้วมั้งของสภาพที่ไม่มีอ๋อถ่าบอกว่าสิ่งที่เป็นรูปนี่ทานละวไวผมขอขยายหน่อยไอ้รูปนี่ก็เป็นรูปที่มันไม่มีเสียงก็เป็นเสียงที่มันไม่มีกลิ่นก็เป็นกลิ่นที่มันไม่มีรสก็เป็นรสที่มันไม่มีสัมผัสก็เป็นสัมผัสที่มันไม่มีไม่มีตรงไหน ไม่มีตอนที่มันสลายไปรูปเห็นแล้วก็ผ่านไปเไปสียงได้ยินแล้วก็ผ่านไปกลิ่นสัมผัสแล้วก็ผ่านไปทั้งหมดมันอย่าเอาเข้ามาขังมันไม่อย่าเข้ามาขังมันในใจมันสัมผัสประสาทแล้วก็ผ่านไปมันมีสภาพไม่มีจะเอาใจไปนึกว่ามันมีอ๋อนี่ผมก็ย้ายความนะนั่นถ้าจะบอกต่อไปที่ท่านพระมหาบุคลานะมาสอนแทนนะ ว่าจงไม่ยึดถือคือปล่อยปล่อยไปเสียไม่ให้เกาะมันอยู่ไม่ยินดีกับมันด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายกับมันด้วยให้ย,ยินดีนีคือชอบใจยินร้ายคือไม่ชอบใจมันจะไปมายังไงก็ช่างนี่อารมณ์พระอรหันนะฟังกันให้ดีนะฟังให้ดีก็จําท่านที่บันทึกไว้แล้วก็ฟังให้มากจุดนี้ฟังให้มาก ฟังให้มาแล้วก็ทําให้ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการกันราะว่าต่อไปว่าทําให้เป็นเอกระคตารมคืออารมทรงตัวอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันยังมีอารมณ์ชินแล้วก็ตั้งอุเบกขาญยาณไว้ว่าใช่ไหมคำอุเบกขาวางเฉยมีความรู้สึกไว้ว่าเรายัดวางอารมณ์ความเฉยไว้เสมอว่า เราจะไม่ยึดถือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจะไม่ดีนะเราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้แล้วทรงแล้วให้ทำใจให้ผ่องใสไม่พมีหันสีโดยที่ว่าสั์จะบุคคลทั้งหลายทั้งหมดควรได้รับความไม่ตาควรได้รับการทงสาร ให้ตั้งใจให้ดีโดยไม่ยุดครานหากไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะนับตั้งแต่วันนี้ไปครบหกสิบวันไม่เกินหกสิบวันหากว่าไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะตั้งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครบหกสิบวันหรือว่าไม่เกินหกสิบวัน ต่นั้นเมื่อเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีนี่คุณถ้าอยากจะคุยกันไปมันก็ไม่เป็นประโยชน์ทีนี้ก็ขอท่านทั้งหลายจงรวบรวมกำลังใจว่าอารมณ์ขั้นสุดท้ายแห่งการบรรลุที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบให้ประมารม,ามกลานนะมาแนะนำท่านโูดเท่าในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีให้ดูเวลาไว้ด้นะ พ่าเวลาเก้าเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเนะี่ยมันมืดไปนานนะ้วหรือยังความจริงมันหลังอาหารเช้าเท่านั้นดูจริยาของท่านไปด้วยว่าท่านที่ท่านทําได้เนะี่ยท่านใช้เวลาเท่าไหร่เวลาอะไรบ้างในการปฏิบัติ oh. ตรงความกันกาลังใจของท่านไม่ยอมให้พลาดอารมณ์นี้เลยอาราบรรดาทานาหลายสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติศวแต่เพียนเทนีขอทุกท่าน รงดยาบทสี่ตามกําลังตามที่ท่านต้องการแล้วก็พิจารณาไปพระองอยากจะให้พิจารณาขั้นสุดท้ายคือจุดสุดท้ายอันนี้ที่พระมหาโมคคลาณนะได้รับความมอบหมายไม่สอนให้สอน,สอนท่านพุทธาไว้เป็นประจําทุกวันอารมณ์อื่นนอกจากนั้นนอกจากอารมณ์ทรงสมาธิคงคิดว่าไม่จําเป็น สิ่งที่จําเป็นที่สุดก็คืออารมณ์ท้ายนี้เท่นั้นเอาละวันแต่เราละทุกท่านเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอพะโยข่าวาจรทุกท่านจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทและก็จงมีผลบรรลุตามที่องค์งมสมเด็จพระบรมโอกสาธิยมรามอบหมายกับพระมหาบมุคขลานะมาสอนท่าเท่าต่อไปสวัสดี